สวัสดีพี่น้อง ก็มาพบพ้อกับลุงทองเกษตรอินทรีย์คือเก่า มื้อนี้ลุงทองได้มาถ่ายมัน การแดง แปดหนึ่งให้เบิ่ง พี่น้องเพิ่นสิมีหัวอยู่ว่าเพิ่นแตกห้อยเพิ่นแตกเนาะ ครับผมมันหน้าเด้อพี่น้องนี่มันหน้า นะครับฟังนี่ผมปลูกได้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 ปลูกการแดงนะครับเนาะโอลินติด ปลูกการแดงไว้สองไร่ นะครับนี่อยู่ข้างล่างนี่ก็งานหนึ่ง ไร่หนึ่งนะครับบ่แม่นงานหนึ่งไร่หนึ่ง นะครับ ก็อยู่ประมาณสองไร่ นะครับการแดง อันนี้เป็นต้นพันธุ์ของเจ้าของพี่น้อง ไอ้ฟังที่ฉีดปุ๋ย นั่นก็คือพันธุ์ แขกดำนะครับผม แขกดำรู้สึกว่าสีต้นสูงใหญ่ นะครับ การแดงกะอยู่ประมาณนี้เลยพี่น้องนี่ นะครับนี่ ครับเลยหัวเข่าขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับผม เลยเข่าเฮาขึ้นมาหน่อยหนึ่ง กะเห็นห้อยเพิ่นแตกเพิ่นลาวอยู่พี่น้อง ก็คงจะมีหัวอยู่เนาะครับเนาะนี่แต่ก็คงจะบ่ใหญ่ปานใด นี่ต้นเพื่อนพี่น้อง ซ้ำนิ้วมือนี่ นะครับนี่ เงาเพื่อนมีอยู่สองแขนง นะครับ ซ้ำนิ้วนิ้วมือเฮานี่แหละนะครับผมนิ้ว นิ้วมือนี่หน่อยบ่ใหญ่ นะครับผมต้น และดินเพิ่นก็แตก นะครับดินเพิ่นแตก คงจะมีหัวอยู่พี่น้องแต่ว่าที่บ่ทันได้ใหญ่ นะครับก็รอไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ มันน่า ขาดน้ำผุดเนาะครับผม รอมาแล้วรอรอมาหลายมือแล้วก็บ่ตกจักเทื่อ นะครับผมนี่ต้นนี้คือจังสีใหญ่ๆแน่พี่น้อง นะครับผมนี่ ต้นนี้เพิ่นก็ใหญ่กว่านิ้วมืออยู่ดอก ก็สิ เบิ่งหัวเบิ่งว่าเพิ่นมีหัวบ่เนาะพี่น้องการแดง แปดหนึ่งเด้อครับเด้อนี่ เห็นบ่เนาะพี่น้องโอ้ยหัว <laughs> นะครับนี่ นี่พี่น้องหัวเพื่อน ครับผม ก็อยู่ประมาณนี้ นะครับเนาะ นี่หัวเพื่อนแบบนี้ เห็นหัวเดียวสองหัวพี่น้อง แต่ก็หัวสั้นเจดีอยู่ <laughs> เห็นสองหัว นะครับผมสามหัว โอ้ยหัวเพิ่นงามอยู่พี่น้อง หัวสมต้นเพื่อนอยู่เนาะครับเนาะ นี่ หัวกระสมกับต้นเพื่อนนี่แหละ <laughs> เออก็อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ ครับอ่ะไปเรื่อยๆนะครับผม ไปเรื่อยๆก็คงจะ ใหญ่พอสมควรอยู่เนาะครับพี่น้อง ว่าสิเฮาสิได้กู้ได้เก็บได้ขาย ก็คงจะพอได้อยู่ครับปุ๋ย นะครับผม นี่ก็ฝนบ่ตกดอกพี่น้องตกตั้งแต่พูนนะครับลิ้นลิ้น ตั้งแต่วันที่ยี่สิบ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเพิ่นก็ลิ้นลิ้นมาเนาะครับผม จากหันมากกับบ่มีหยังเลยมีแต่ฟ้าห้องกับฟ้ามืดซื่อๆเนาะครับผมบ่ตกซ้ำก็อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องครับผม กะพอๆกันซ้ำนี้ก็เนาะ กะเอาไว้คลิปหน้าพอกันใหม่ กะขอสวัสดีครับผม